สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวหนูก็จะมาอัปเดตเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าอาการของพี่ณวัฒน์ อิสระไกรศรีเนี่ย อาการพี่วัฒน์ไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง อาการพี่ณวัฒน์นะคะ ข้างต้นเลยหนูขออัปเดตก่อนว่า ตอนนี้นะคะพี่ณวัฒน์เนี่ยอาการ ก็คือง่ายๆเพิ่งย้ายจากชั้นที่อยู่ก่อนหน้านี้ไปชั้นที่ 23 ตอนนี้ให้ออกซิเจนค่ะทุกคนเป็นออกซิเจนแบบแรงดันสูงซึ่งพี่ณวัฒน์หายแน่นอนค่ะ พี่ณวัฒน์หายแน่ พี่ณวัฒน์หายแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนโคตรจะสู้เลย ผู้ชายคนนี้สู้มากหนูบอกเลยตอนนี้ก็น่าจะดูอยู่ ถามว่าเชื้อมันลงปอดหรือยังเหมือนที่เมื่อวานนะคะพี่ณวัฒน์ได้โพสต์ไปนะคะ ก็ได้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แกก็สู้ตอนนี้แต่ก็ยังตอนนี้รักษาโดยการเขาเรียกว่าให้พลาสมา อย่างข้างต้นนะคะหนูก็ได้ทำการตักเตือนรับบทเป็นผู้ปกครอง บอกแกว่า วางโทรศัพท์บัตรเดี๋ยวนี้แล้วก็ปิดตาแล้วก็ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นต้องถึงเวลาพักผ่อนบ้างเพราะตอนนี้ก็คือใน ความคิดของพี่ณวัฒน์คือต้องการจะช่วยองค์กรอย่างเดียว ต้องการจะช่วยคนนั่นต้องการจะช่วยคนนี่หนูก็เลยบอกว่าต้องพักแล้วว่าค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าบางคนเนี่ยถามเข้ามาว่า เชื้อเนี่ยเป็นเชื้ออะไรนะคะพี่ณวัฒน์ติดสายพันธุ์อินเดียนะคะหนูเครียดแทนพี่ณวัฒน์ตอนนี้ก็คือบนม่วมแล้วไปบนที่นั่นเดี๋ยวพี่ณวัฒน์ออกมาพัชรพรต้องก็คือต้องทำตามที่ก็คือต้องไปแก้ <laughs> ก็ดิฉันบนไว้ไล่ทีหมาดิฉันบอกเลยค่ะ แกก็บอกแกอยากคุยด้วย แต่ว่าแกเหนื่อย หนูก็บอกพี่พักผ่อนก่อนก็ใส่เขาเรียกอะไรนะใส่ออกซิเจนแบบเป็นแบบเนี้ยแล้วก็เป็นมีถุงแต่ว่าพูดได้ค่ะ แต่หมอแนะนำว่าให้พักผ่อนเยอะๆซึ่งตอนนี้คือต้องแกบอกหนูว่าอาการข้างต้นคือแกไม่สามารถที่จะนอนหงายหน้าได้ หมอต้องให้แบบต้องให้คว่ำหน้านอนสำหรับหนูนะ อาการพี่ณวัฒน์ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับพัชรพรเพราะ พัชรพรไม่พอใจในสิ่งที่พี่ณวัฒน์อยู่ในโรงพยาบาล พอใจก็คือต่อเมื่อพี่ณวัฒน์ออกมาเดินได้ปกติออกมาเดินข้างนอก ไม่มีเชื้อ นั่นคือสิ่งที่หนูพอใจ ถ้าใครถามหนู ว่าพี่ณวัฒน์เป็นยังไงจะตอบว่าไม่พอใจตั้งแต่วันแรก เพราะไม่อยากให้ใครติด นะคะ ส่วนดราม่า ที่มีเรื่องอันนั่นที่ออกไปออกหลายช่องมากอีพวกที่อีหิวแสงมันก็นะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้ติดมาจากพี่ณวัฒน์นะคะ เพราะว่าทุกคนละสายพันธุ์กันพี่ณวัฒน์เป็นสายพันธุ์อินเดีย ส่วนคนที่ติดเข้าไปเป็นสายพันธุ์อังกฤษ ไม่ได้สายพันธุ์เดียวกันนะคะ ทุกคนแล้วก็พี่ณวัฒน์เนี่ย หมอได้ทำการตรวจเชื้อจริง ๆนะคะ ตอนที่พี่ณวัฒน์เนี่ยอยู่โรงพยาบาลนะคะ ว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยติดเชื้อจริง ๆ ประมาณวันที่เท่าไหร่แต่ตอนนั้นตอนที่รู้ว่าก็คือพี่ณวัฒน์อยู่ในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคุณหมอก็บอกมาว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยติดเชื้อประมาณวันที่ 24 นะคะ ส่วนน้องคนหนึ่งที่อยู่ในกรณีของ ที่ประกวดอะค่ะเขาติดวันที่ 28 คนละสายพันธุ์กันนะคะ ไม่สามารถข้ามสายพันธุ์ได้นะคะ กรุณามีสตินิดนึง คนที่คิดจะปั่น ถ้าใครจะบอกว่าพัชรพรปากลงปากแรงอะไรก็รับไม่ได้แนะนำค่ะ ไม่ต้องดูบล็อกไปเลย หนูบอกว่าหนูอยากอำลาตำแหน่งมาก เพราะเนื่องจากว่าหนูไม่อยากทำให้คนด่าหรือว่าอะไรที่มองว่าเป็นนางงามแต่จริงแล้วอะค่ะ นางงามคือคน ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูหนูก็ย้ำอีกรอบว่านางงามคือคนนะคะ หนูว่าหนูมงถูกเวลามาก หนูมงแล้วแบบเป็นไม้กันหมามากหนูบอกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หนูกำลังจะบอกทุกคนว่า ตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่ณวัฒน์อาการถ้าถามว่าหนักคือหนักไหมบอกเลยว่าหนัก บอกเลยนะคะว่าหนัก ขอให้พระคุ้มครองค่ะใช่ค่ะ ขอให้พระคุ้มครองพี่ณวัฒน์ค่ะ แต่หนูไม่มีอาการใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ยังกินหลับนอนเขาเรียกว่ายังกินหลับว่า ยังกินอิ่มนอนหลับด่าคล่องเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ พี่วัดคุยกับหนูว่าน้ำใจเย็นๆนะพี่วัดบอกหนูคือหนูว่าร้อนรุ่มมากทำไมรู้ไหมหนูถึงได้โกรธบางคนบอกว่าหนูประจบประแจงพี่หนูว่าไม่ได้จบประแจงค่ะ หนูไม่ได้ประจบประแจง แต่สิ่งที่หนูเป็นคือพี่ณวัฒน์คือคนในครอบครัวเราไปเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวแกครอบครัวพัชรพรคนที่ให้อนาคตพัชรพร ดังนั้นแล้วถ้าใครจะบอกว่าหนูประจบประแจงหนูไม่ได้สนใจ ถ้าคนในเอาง่ายๆ ถ้าคุณมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ แล้วมีคนมาพูดแบบนั้นกับคนในครอบครัวคุณ คุณจะนั่งยิ้มเฉยๆโดยที่คุณไม่พูดอะไรหรอ เป็นไปไม่ได้ พัชรพรไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วก็จะบอกว่าพัชรพรเป็นตลาดล่าง เป็นคนตลาดล่างค่ะ เป็นคนที่ยอมรับตัวเองว่าเป็นคนตลาดล่าง หมอบอกว่าช่วงนี้พี่ณวัฒน์จะอาการค่อนข้างหนัก เพราะเนื่องจากว่าอยู่ในวีคแรก แกเหงาเขาเคยอยู่ติดบ้านหรือเปล่าเขาไม่เคยอยู่ติดบ้านเลยเพราะเขาอยู่ในห้องแล้วเขาก็แบบเขาก็โทรหาคนอื่นแล้วก็เข้าใจก็ดูวิดีโอลิงไปก่อน <laughs> ให้แกดูวิดีโอลิงเพราะว่าแกจะเลี้ยงลิงแกอยากเลี้ยงลิง แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้หรือเปล่าแต่แกบอกหนูว่าแกอยากเลี้ยงลิงก็ นะ <laughs> ไม่รู้ยาวมีปฏิกิริยาอะไรกับแกหรือเปล่าแกถึงได้อยากเลี้ยงลิงหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน